สวัสดีเจ้า วันนี้ช่องวันนี้เข้าครัวเนาะ มื้อนี้เข้าครัวกะสิมาเฮ็ดข้าวผัดเนาะ ข้าวผัดหมู เมนูง่ายๆเนาะเฮ็ดกินเองได้อยู่บ้านเนาะ มีส่วนผสมมีแครอท มีหอมซอยแล้วก็หมู ขาดบ่ได้เลยคือข้าวเนาะ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยเนาะว่า มันสิออกมาเป็นแนวใด
ส่วนผสมของเราก็มีสามสี่อย่างเนาะ รวมทั้งข้าวนำ เราสิเริ่มผัดไข่กับแครอทก่อนเลยเนาะ แล้วค่อยใส่หมูตามลงไป คนคนไปเรื่อยๆเด้อ เพราะว่าบ่คนเดี๋ยวหม้อมันสิไหม้ อืม คนไปเรื่อยๆ เพราะว่าผัดอยากให้แครอทมันสุกก่อนเนาะ บางคนเอาไปต้มก่อนค่อยเอามาผัดก็ได้เด้อ อันนั้นบ่ต้องรอโดนเนาะ แป๊บเดียวก็ได้กินละ แต่อันนี้ยามมันบ่สุกเนาะ เราก็เลยต้องเอามาผัดก่อน เอามาผัดก่อนหมู ตอนนี้เราก็ใส่หมูลงไปเลย ใส่หมูลงไป ผัดหมูให้มันสุก เครื่องปรุงเราสิใส่เป็นน้ำตาลกับซอสแม็กกี้ปรุงรสเด้อ อย่างละบ่วงเนาะ น้ำตาลบ่วงหนึ่ง ซอสแม็กกี้ประมาณบ่วง บ่วงหนึ่งถึงสองบ่วง คันใส่หลายกว่าหั้นจักหน่อยมันสิเค็มนะ ก็ชิมเบิ่งว่ามันได้ที่แล้วบ่ ถ้ามันได้ที่แล้วก็โอเค ค่อยๆใส่เด้อ เพราะว่าย้านมันเค็ม ตอนนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆเนาะ หยุดคนบ่ได้เดะ เพราะว่ามันกระทะมันอันนั้น มันร้อนแล้วจักหน่อยมันสิไหม้เนาะ เราต้องคนไปเรื่อยๆ หมูใกล้สุกได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราสิเอาข้าวลง คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เครื่องปรุงใส่ตอนนี้ก็ได้หรือว่าใส่ก่อนหน้านี้ก็ได้เด้อ เราก็สิคนไปเรื่อยๆเนาะ เฮ็ดให้ข้าวมันเข้ากัน คลุกคลีคลุกคลีไปเรื่อยๆเด้อ หยุดคนนี่หม้อไหม้เด้บัดนี้
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ข้าวผัดเป็นอันเสร็จ
ข้าวผัดหมูเป็นอันเสร็จเรียบร้อย กินได้เลย